นี่คือ Kenwood ตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าใครอยากได้จอแบรนด์คุณภาพสูงและฟังก์ชันมากที่สุดในตลาด ผมบอกเลยตัวนี้คือคำตอบของคุณแน่นอนครับ สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้ผมมากับ Kenwood ตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุด จริงๆ มันไม่ได้ใหม่วันนี้นะ จริงๆ มันออกมาสักพักโตๆแล้ว แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าที่ Humming ของเราอะ period ที่ผ่านมางานแน่นมากครับ แน่นแบบเป็นชุดใหญ่ ๆ แบบต่อเนื่องทำให้ผมแบบไม่มีสมาธิในการจะมานั่งรีวิวในร้าน คือนี่คือในร้านนะครับ ฉะนั้นแปลว่าถ้านั่งรีวิวอย่างนี้แปลว่าในร้านต้องไม่มีลูกค้านั่งอยู่ ฉะนั้นบางทีพองานแน่นๆมากๆ เราก็คงแบบไม่ได้รีวิวเร็วในทุกจังหวะโอกาสนะครับ คือเอาหน้าร้านเป็นหลัก อันนี้เป็นส่วนเสริมแล้วกันนะครับ Kenwood ตัวนี้ครับถัดจาก เก้าเจ็ดสองศูนย์ XS นะครับ เรียกว่าถัดมาเนี่ยสเปคส่วนใหญ่นะครับ ผมใช้ว่าส่วนใหญ่หน้าตาเมนูฟีเจอร์จะเหมือนเดิม แต่มีสิ่งใหม่ที่อัปเกรดขึ้นมาเพื่อให้เขาเป็น Head Unit ตัวท็อปที่ฟังก์ชัน ผมเรียกว่ามากที่สุดมากกว่าแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นจอแบรนด์ด้วยกันนะครับ เอาสิ่งแรกก่อนครับว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ท็อปนะครับ ฉะนั้นอะไรอัดแน่นฟังก์ชันได้เขาใส่มาครบเลย ผมเอาแบบ ผสมผสานระหว่างของเดิมของใหม่ควบคู่กันนะ หน้าตาครับกับขนาดความคมชัด เอช ดี เนี่ยอันเดิม จอไม่สะท้อนคืออันเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แปลกใหม่คือตัว body เขาอันนี้ครับก็คือเป็นหนึ่งแชสซีที่ของเดิมอ่ะเป็นแบบสอง DIN มันหนามากๆครับ เวลาไปใส่กับรถมันเดี๋ยวนี้ใส่ยากพูดตรงๆนะใส่หนึ่ง DIN เนี่ยมันเข้ารูปซ่อนง่ายกว่า แล้วจอนี้ครับมันสามารถ adjust ได้เป็นแบบขึ้น ลงซ้ายขวานะครับได้ด้วยก้มเงย จริงๆแล้วซ้ายขวาบางคนถามว่าเอามาทำไม คือบางคันน่ะรถมันไม่ได้อยู่ตรงกลางไงครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องกลางแต่เราขยับตัวจอ เอียงไปเอียงมาได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเลยสามารถ adjust ให้เข้ากับรถที่หลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงเขาสามารถแยกระหว่างจอกับตัวเครื่องจากกันได้แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดรถคันไหนมีพื้นที่จำกัดหรือข้อจำกัดในการติดตั้งเนี่ย เอาจอไปทำแบบ built-in ได้ และตัวเครื่องแยกต่างหากได้แต่เป็น optional นะครับ แล้วก็จะมีกล้องที่รองรับ สี่ ตัวนะครับ โดยที่มีกล้องเป็น เอช ดี นะครับ เพิ่มได้หน้ากับหลัง แต่ด้านข้างจะเป็นกล้อง Standard ก็คือเป็นกล้องที่มีความคมชัดสูงนะครับ และสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับคือ Optical Out นะครับ อันนี้ใครที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าชื่นชอบแน่ๆ คือเดิมทีเนี่ย Kenwood จะรองรับ Hi-Res อยู่แล้วนะครับ เล่น Hi-Res ได้ แต่เวลาไปต่อกับ ดี เอส พี Amp เนี่ยการต่อด้วยอนาล็อกบางทีมันก็จะมีเรื่องของการสูญเสียคุณภาพได้ จะต้องซื้อสาย อาร์ ซี เอ ที่เป็นคุณภาพสูงๆ แพงๆ เพื่อคงคุณภาพไม่ให้สูญเสีย แต่ถ้าเกิด ดี เอส พี Amp ของคุณมี Optical ไอ้เจ้านี่มี Optical ก็คือหมายความว่าสัญญาณดิจิตอลจะถูกส่งออกไปเลยโดยที่ไม่เกิดการสูญเสีย แล้ววิ่งเข้าไปสู่แอมป์ฉะนั้นเนื้อเสียง Hi-Res ของคุณก็จะได้คุณภาพที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ รวมถึงการใช้ Wireless CarPlay Android Auto และ เอช ดี เอ็ม ไอ เราไปเจาะลึกฟังก์ชันกันครับ ตัวจอมีขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ มันจะใหญ่นะครับเพียงแต่ว่า body ของมันนะยังคือเป็นพื้นฐานแบบ หนึ่ง ดินหรือ สอง ดินนั่นหมายความว่ารถทุกคันที่เป็นช่องแบบ สอง ดิน หนึ่ง ดินนะสามารถใส่กับตัวนี้ได้อย่างปกติ และเราค่อยไป adjust ก้มเงยลึกยื่นสูงชัน แล้วแต่รถคันนั้นๆ รวมถึงดีไซน์ที่เราสามารถไป adjust ให้เหมาะสม แล้วว่าชอบมองมุมไหนสามารถทำได้ จริงๆ ต้องบอกว่าในยุคก่อนหน้านี้เราใส่ เจ็ด นิ้วกันอยู่เพียงแต่ว่าพอ เจ็ด นิ้วในวันนี้มันเล็กมากนะมันเล็กมาก ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราอายุเยอะขึ้นแล้วใส่ เจ็ด นิ้วเนี่ยมันก็ไม่ไหวทีนี้การใส่ สิบ นิ้วเนี่ยโหเห็นไหมครับ นี่คือ เจ็ด นิ้วพื้นฐานกับ สิบ นิ้ว มันใหญ่แบบสะใจมากเพราะฉะนั้นมุมมองนะครับ ความคมชัดปุ่มกดต่างๆ มันจะกดง่ายแบบสุดๆนะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะไป adjust ตามความเหมาะสม ตัวเครื่องนะครับด้านหลังเป็นพื้นฐานทั่วไปก็คือมีพวก High Level Input นะครับ มีช่อง ยู เอส บี มีเสา จี พี เอส นะครับ มี ยู เอส บี C มาให้นะครับ แต่ผมแค่คิดว่า C ก็จะมีตัวแปลงเป็น A ด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าโดยส่วนตัวผมนะ ผมว่าเอา A เนี่ยเสียบค่อนข้างแน่นกว่านะ เวลาเอา C เสียบผมว่าบางทีค่อนข้างหลวมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนมาให้นะครับ มี Pre Out มีทุกอย่างครบ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ต้องซื้อเพิ่มนะ เพราะว่าเป็น Type D ไซส์เล็กแบบนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องที่เป็นไฮไลท์มาก ขออนุญาตชี้เลย นี่ ช่องนี้ Optical นี่ครับ ช่องนี้ อันนี้ไปซื้อเพิ่มนะ ไม่มีขาย ก็คือเราสามารถเอาสาย Optical มาเสียบเข้าไป เพื่อยิงสัญญาณเป็นดิจิตอลตรงไปหา ดี เอส พี เอ็ม ต้องบอกเลยว่านี่คือจอแบรนด์ตัวท็อปเพียงตัวเดียวที่มีฟังก์ชันแบบนี้ให้คุณเลือกใช้นะครับ ส่วนอื่นก็พื้นฐานทั่วไป มาดูฟังก์ชันกัน สิ่งแรกนำเสนอคือเรื่องของฟังก์ชันที่มีอยู่ในจอรุ่นเดิมกับรุ่นใหม่นะครับและยังโดดเด่นอยู่แบบไม่มีใครเหมือนคือเรื่องของจอที่ลดการสะท้อนแสง คือตัวนี้เป็นจอคมชัดแบบ เอช ดี แล้วลดการสะท้อนแสงหมายความว่าถ้าผมขยับนะครับ คือตอนนี้ในห้องผมมีไฟสตูดวงโตๆนะกับด้านข้างเป็นเหมือนคล้ายๆกระจกบานใหญ่ๆแล้วกัน แสงเข้ามาเนี่ยพอเราขยับเนี่ยครับ จริงๆถ้าเป็นจอตัวอื่นเนี่ยเราจะเห็นการสะท้อนแสงค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมว่าภาพยังคงชัดอยู่ทั้งมุมก้มมุมเงย นี่คือสิ่งเดียวนะครับที่เรียกว่าเป็นจุดขายหลักเด่นๆเลย ซึ่งแบรนด์อื่นก็จะไม่มีครับ อ๋อ โทษทีเพิ่งเห็น เมื่อกี้ไม่ได้เล่า อันนี้รีโมทก็ยอมรับว่านี่คือรีโมทที่เขาปรับดีไซน์ใหม่ก่อนนี้ให้รีโมทอันเท่าบ้านนะผมก็หูย คือมองย้อนกลับไปเกือบสิบ สิบปีดีไซน์เดิมแต่อันนี้ก็โอเคขึ้นแต่ผมว่าเราคงไม่ใช้มั้งเพราะทุกอย่างเรากดจะด้านหน้าง่ายกว่านะครับ เรื่องจอให้หมดนะของอีกอันนึงก็คือเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องการแสดงผลมากๆนะเมื่อเทียบกับหลายๆแบรนด์ คืออันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงมุมมองที่ลดการสะท้อนแสงอยู่แล้วครับ แต่ว่าเขาจะมีสิ่งนี้ครับ ผมขออนุญาตนะ Display เห็น Viewing Angle ไหมครับ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องติดให้มันเชิดเชิดเชิดมากๆ แล้วบางทีมุมมองมันมันแหงนอะและแสงมันมองมองโอเคนะ คือมันสู้แสงได้ แต่การแสดงผลเนี่ยเขาสามารถปรับให้มัน ผมจะลองก้มนะ ถ้าลองดูว่า หนึ่ง สอง สาม มีผลต่อการมองในกล้องมากไหมนะ ก็คือพูดง่ายคือเวลาจอมันเอียงอะไรก็แล้วแต่ครับ คุณก็สามารถมา adjust ตรงนี้ได้ ผมถือว่าอันนี้เป็นความใส่ใจที่โดดเด่นมากๆของ Kenwood รุ่นนี้เลยครับ หนึ่งในฟังก์ชันหลักที่หลายคนอยากจะอัปเกรดรถคันเดิมในการเปลี่ยนวิทยุนั่นคือการใช้ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ สิ่งนี้นะครับจะให้แบบเป็น Official ครับ หมายความว่าที่กล่องนั้นนะไม่ใช่แค่โลโก้มาแปะแปะพิมพ์พิมพ์นะ แต่มันคือการผ่าน Approve ผ่านมาตรฐานทุกอย่างแบบถูกต้องได้ลิขสิทธิ์แท้ๆ ฉะนั้นการเชื่อมต่อนี้ก็จะสมบูรณ์แบบตามที่แบรนด์เขากำหนด หรือเหมือนกับรถรุ่นใหม่ๆที่มี แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับจอ Android ที่เป็นการใช้แอปพลิเคชันจำลอง แต่ว่าสิ่งนั้นก็สามารถใช้งานได้ดี เพราะที่ Humming เราขายทั้งสองแบบ อันนี้เราก็แค่ให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมากับลูกค้าครับ ผมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ดูก่อนนะครับ การเชื่อมต่อง่ายๆ คือเราเอาบลูทูธเชื่อมต่อ เปิด Wi-Fi ทิ้งไว้แต่ไม่ต้อง Connect เดี๋ยวระบบมันก็เข้ามาเองอัตโนมัติแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะเข้าสู่การใช้งานง่ายสมมติผมไปหน้า Home มันนะครับ ทีนี้ไอคอนนี้ก็ติดขึ้นมาปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะมีไอคอนต่างๆ ตรงนี้คือข้อมูลที่มาจากสมาร์ทโฟนของเราที่สามารถรองรับโทรศัพท์ ฟังเพลงแผนที่นะครับ ก็จะพิมพ์จากตรงนี้ก็ได้ หรือพิมพ์แบบหน้าจอก็ได้ เพียงแต่ว่า จี ยู ไอ พวกนี้จะถูกดีไซน์มาให้ใช้งานง่าย มองง่าย เน้นความปลอดภัยนะครับนี่ตัวอักษรตัวกดใหญ่ๆเลยครับอ่ะผมลองไปที่ Google Map ดูนะครับ อันนี้ผมเปิดพอดี นี่ ผมต้องเปิดเป็นเมนูสีดำไว้ เพราะถ้าเกิดเป็นสีขาวแสงมันสว่างมากนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตมองไม่เห็นปึ๊บปึ๊บ นี่ ผมลอง search ไปที่อ่ะนี่อ่ะ แล้วก็ไปที่ Favorite ผมก็กดตึ้งนี่ครับ แล้วก็กดนำทาง ตัวอักษรจะใหญ่กดง่ายนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปโหมดฟังเพลงอย่าง Spotify นี่ กดเข้าไปเลยครับ อ่ะ Golden แบบนี้ครับ แบ่งครึ่งหน้าจอก็สามารถทำได้ ทั้งหมดเนี่ยครับ มันทำงานง่ายสะดวกมากๆนะครับ แตะก็ใหญ่หน้าจอแบบนี้นะครับ ด้วยหน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้ครับ มันก็รองรับฟังก์ชันที่มากับ Apple CarPlay iOS ยี่สิบหก ได้ดีขึ้นด้วยครับ ใครใครอยากจะดูฟังก์ชันนี้ย้อนดูข้างบนได้ครับ ผมทำแบบละเอียดแล้ว คืออันนี้มันสามารถแสดงไอคอนแบบหลายแถวได้ ปกติมันแค่สี่ก้อนเนาะ แล้ว widget มันได้แบบสองบาร์แบบนี้ครับ ผมว่าจอนี้มันเลยทำให้เราได้การใช้ CarPlay ที่เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีขึ้นกับ iOS ยี่สิบหก ด้วยนะครับ และก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่ไม่มีอยู่ใน Apple CarPlay ด้วยกัน แต่ว่าตัวจอเขาทำขึ้นมา คือสังเกตไหมครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเปิด CarPlay ด้วยหน้าหน้าเต็มแบบนี้ แต่ว่ามุมนี้เห็นไหม มีไอคอน ถ้าเรากดแบบนี้เข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะย่อไซส์ลงมาให้ด้านข้างเนี่ยเอาฟังก์ชันของตัวจอเนี่ยมาแสดงผลทำงานได้ เช่น เปิด เอฟ เอ็ม ยู เอส บี หรือเปิด gyro สามารถทำได้อ่ะผมลองเปิดนะ อันนี้เปิด CarPlay ใช่ไหม ผมลองกดนะครับ Radio เห็นไหมครับ นี่คือฝั่งของตัว Kenwood เองนะครับอ่ะ สมมติลองดูครับมีมี ยู เอส บี นะครับถ้ามี ยู เอส บี ก็ขึ้นเลย คือผมว่ามันทำให้เราใช้ CarPlay ควบคู่กับฟังก์ชันพื้นฐานของรถได้มากขึ้นด้วยเอาพื้นฐานของจอไม่ใช่ของรถนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ถ้าบางคนจะใช้ Pitch and Roll นะครับ เรียกว่าตัวนี้ครับ ถ้าเกิดใครเป็นรถที่เป็นออฟโรดอยากจะเห็นมุมก้มมุมเงยของรถเนี่ยผมเอียงนะเอียง ก็จะเห็นควบคู่ไปด้วย เรียกว่านำทางใครเป็นสายออฟโรดนำทางเนี่ยแล้วอยากจะเห็นการเอียงของรถเนี่ยมันสามารถทำได้จริงๆ แล้วตัวนี้ครับมันมีเป็นฟังก์ชันจุดขายของตัวเขานะครับ คืออันนี้ผมกลับไปหน้าหลักนี่มี มันคือหน้าหลักก็มีนะครับ มีอย่างเงี้ย แต่ผมว่ายังไงคนก็ต้องนำทางป่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถใช้ CarPlay พร้อมกับการดู Pitch and Roll แบบนี้ได้ด้วยครับ ฝั่ง Android Auto นะครับ ก็สามารถทำแบบ iPhone เมื่อสักครู่ได้ แต่ว่าต้องไปกดให้ตรงนี้ Android Auto Screen Size Switching On ด้วยก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดเชื่อมต่อด้วย Bluetooth นะครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi ทิ้งไว้นะครับ การเชื่อมต่อมันก็จะอัตโนมัติขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ถ้าเกิดสมมุติเราใช้ไว้เนี่ยเราสตาร์ทรถตอนเช้ามันก็อัตโนมัติง่ายๆ คือไร้สายมันก็ให้ความสะดวกแบบนี้ครับอ่ะเห็นไหมครับ ด้านข้างจะมีเหมือนกันก็คือกดมาปุ๊บ ก็ยังสามารถเอาฟังก์ชันเมื่อกี้มาใช้ได้ปุ๊บผมจะนำทางนะครับ Pitch Roll ก็ยังใช้ได้อ่ะเอียงรถขึ้นเนินนะนำทางใช้ได้ครับ ไม่ต้องการก็แค่ปิดมันซะ สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็ใช้ความสามารถของ Android Auto ก็หลักการโดยการโทรศัพท์แผนที่ฟังเพลงก็นี่ครับ บทเพลงนะครับไอคอนมันใหญ่มากอ่ะใหญ่แบบใหญ่สะใจอ่ะเนี่ยครับอยากจะเล่นเพลงไหนก็จิ้มเอานะครับอ่ะสมมติผมไปอ่ะคอนแล้วกันนะครับ แล้วก็กลับไปที่ Google Map นะครับ แบ่งครึ่งหน้าจอนะแบ่งครึ่งพอ ผมไม่ฟังเพลงด้วย ผมเปิดมาอ่ะ <laughs> ฟังเพลงด้วยกันอ่ะ เปิด Pitch Roll ด้วยอ่ะไอ้ครบเลยแม้ทำได้แต่กันนะผมขอแยกด้วยกันปุ๊บ แล้วก็เลือก Pitch and Roll นี่เห็นไหมมาครบเลยนะครับ หรือบางคนอยากฟัง เอฟ เอ็ม นะ Radio อ่ะปิดก่อนนะเรียกว่าอันนี้เจ๋งมากครับไหนๆผมพูดถึง Pitch and Roll ไปแล้วนะครับ นี่คือฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นของเพิ่มเติมเข้ามาใน เก้าเจ็ดสองสี่ เอ็กซ์ เอส แล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่มีในตลาดด้วยครับ คืออันนี้ผมคิดว่าเฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนขับรถกลุ่มนี้อยู่แล้ว ผมว่ามันก็เจ๋งนะ เพราะคุณสามารถที่จะเห็นการก้มเงยยกตัวของรถได้เต็มที่เอาเอียง เอียงไหมเอียงนะ เอียง เชิดขึ้น เชิดลง สามารถที่จะเห็นได้ครบเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าถ้าเกิดใครไปสายออฟโรดเนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าสนใจมาก จอใหญ่มองชัดง่ายเลยครับ คนที่อยากดู YouTube บนจอนี้นะครับยังมีทางเลือกในการสามารถทำได้ถึงแม้เขาไม่ใช่จอ Android นะครับ เอาแบบพื้นฐานก่อนที่มากับเครื่องเลย คือตัวนี้รองรับ Wireless Mirroring กับจอที่เป็นสมาร์ทโฟน Android นะครับ คือสามารถที่จะสะท้อนหน้าจอได้เป็นผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะ ทำให้ YouTube ยังคงเล่นและสามารถปิดจอได้ แต่ในมุมมองผมอะผมมองว่าเราจะซื้อจอแบบนี้มาเนี่ยเราควรใช้มือถือของเราเนี่ยในการใช้ Wireless Apple CarPlay หรือ Android Auto ในการโทรศัพท์ฟังเพลงแผนที่จะมากกว่า YouTube ควรไปใช้กับอุปกรณ์เสริม ซึ่งผมมี สอง แบบให้ดูตรงนี้ครับ แบบแรกก่อนนะครับเอาแบบพื้นฐานที่ง่ายและผมว่า simple คือการต่อด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังตรงนี้ครับ มันจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Type D พอต่อเข้าไปผมอาจจะหมุนได้ไม่สุดนะ เพราะมันตึงๆแล้ว พอต่อเข้าไปปุ๊บ เราสามารถไปซื้อผู้อุปกรณ์ทำสมาร์ททีวีอย่างนี้ได้นะครับ ที่มีรีโมทควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดเข้าไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับเราก็สามารถได้ความเป็นสมาร์ททีวีและอยากดูคอนเทนต์ไหนก็สามารถดูไปนะครับเมื่อผมดู YouTube อย่างนี้นะครับ ก็สามารถกดได้แล้วก็เลือกดูประมาณนี้ง่ายๆนะครับ และยังสามารถสวิตช์กลับไปดูในส่วนของแผนที่นำทางที่เป็น CarPlay ของเราได้ ก็คือเสียงคอนเทนต์ยังคงเล่นนะแต่ว่าหน้าจอเป็น CarPlay นำทางก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ อันนี้แบบแรก ซึ่งกล่องแบบนี้มีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับ แบบประหยัดสุดผมว่าหลักพันก็มีแล้วก็จบง่ายๆ รูปแบบที่สองนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อ ยู เอส บี กับกล่องแบบนี้ หลายคนเรียกว่า เอ ไอ Box CarPlay Box หรือ Android Box ก็แล้วแต่ ตัวนี้ทำงานร่วมกับจอผ่านระบบเหมือน CarPlay แต่ว่า CarPlay ผ่านกล่องนี้มันทำงานในสไตล์แบบจอ Android ฉะนั้นมันก็ได้ feeling เหมือนกับเนี่ย CarPlay แต่เป็นระบบ Android นะครับ เหมือนได้จอ Android ครับ แต่ว่าทำงานผ่านจากจอแบรนด์และการได้เสียงแบบจอแบรนด์นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถเล่น YouTube แบบสัมผัสหน้าจอได้เลยอันนี้นะครับ ก็กดเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยายหน้าจอให้แบบนี้ ส่วนการทำงานแบบพื้นฐานทั่วไปของจอนี้ครับ ก็จะมีพวกนี้ครับ กดเข้าไปก็เนี่ย เอฟ เอ็ม นะครับ Bluetooth ยู เอส บี นะครับ ก็พื้นฐานทั่วไปที่เป็นการใช้งานแบบบนรถนะครับ ส่วนการตั้งค่าเองตัวนี้ถือว่าพอเป็นท็อปแบบทุกฟังก์ชันที่ควรจะมีในจอเนี่ยใส่กันเต็มมากเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าฟังก์ชันมันเยอะมากเดี๋ยวผมจะเอาแค่บางอย่างที่ผมคิดว่าน่าสำคัญกับคนส่วนใหญ่ละกันนะครับ อย่างเช่น connectivity เนี่ย Bluetooth เนี่ยมันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้หลายเครื่องนะ แต่ว่ามันจะทำงานทีละเครื่อง โดยเฉพาะ automatic กับเครื่องสุดท้ายนะครับอาจะมีพวกเนี่ย wireless mirroring เอส เอส ไอ ดี นะครับ ทีนี้มาดูด้านล่างที่อันนี้คือ built-in amp นะครับ ก็คือถ้าใครใช้ high power เนี่ยก็สามารถใช้ amp ในตัวขยาย แต่ถ้าเกิดเราไปต่อ amp นอกผ่าน อาร์ ซี เอ หรืออะไรแต่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ amp ของมัน มันสามารถปิดได้นะครับ เพื่อให้เกิดความร้อนน้อยลง มันก็มีผลต่อคุณภาพเสียงที่เล่นด้วยนะครับ สามารถทำได้นะครับ Display นี้ก็คือปรับได้เยอะมากทั้งส่วนของการ dim แบบ sync แบบ on off นะครับ ปรับการใช้งานมี wallpaper เราสามารถปรับภาพพื้นหลังตามความชอบ บางคนใช้ภาพครอบครัวก็สามารถทำได้นะครับ มี adjust มีผ่านไปแล้วนะครับ user interface ครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนสีต่างๆได้นะครับ ทั้งสีหน้าจอสีปุ่มกด อันนี้ผม fix ให้เป็นน้ำเงิน จริงๆแล้วมันสามารถ fix ได้หลากหลายสีมากๆครับ มี Driving Position ก็คือควรจะเลือกเป็นขวานะครับ อันนี้เป็นพื้นฐาน Camera เองจะมีกล้องสามารถต่อได้ สี่ ตัวกำหนดได้ครับ ว่ากล้องแบบไหนมันสามารถควบคุมได้ เส้นบอกหลังต่างๆครับ System อันนี้พื้นฐานทั่วไปก็สามารถปรับเลือกใช้ได้ มีภาษา อันเนี้ยมีภาษาไทยด้วยนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ พอดีไม่ได้เปิด อ่า เดี๋ยวหาไทยก่อนไทย นี่ เขากดปุ๊บมันทำงานเลยแบบนี้ คือค่อนข้างเร็วครับนะแต่ว่าผมคุ้นชินกับเมนูอังกฤษมากกว่า ก็เลยขออนุญาตกลับไปอังกฤษใหม่นะครับ อันนี้พื้นฐานมีปรับเวลา timer time zone นะครับ ทีนี้ Audio นะครับ ถือว่าเป็นส่วนที่เรียกว่าให้มาครบมาก ๆ ถือว่าเป็นน้องๆ ดี เอส พี Amp เลยก็ว่าได้นะครับ คือเราเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแบบแผงแบบงงๆหน่อยก็คือ อันนี้เป็น crossover ที่สามารถแบ่งความถี่ front rear sub กำหนด slope ความลาดชัน gain ต่างๆ ได้เลยตรงนี้ครับ เลือกได้นะครับ อี คิว มาให้ครบ band เยอะมาก กดเราเลือกเลยนี่ สามารถเลือกได้ save เป็น preset เก็บไว้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ memory เก็บ หรือจะเป็น preset ที่มาจากโรงงานก็มีมาให้ปรับ subwoofer ได้ด้วยนะครับ มี position นะครับ อันเนี้ยมันเป็นการ adjust ว่าเสียงเนี้ยทำงานแบบฟังรอบคัน หรือเสียงนี้ฟังเฉพาะด้านขวา มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ adjust แบบ manual สามารถทำได้ ถือว่าละเอียดมากนะครับในการที่จะปรับเรื่องของมิติเวทีเสียง มี phase balance นี่ผมว่าพื้นฐานทั่วไป มีตัว volume offset ก็คือปรับความดังเบาของสื่อมีเดียต่างๆที่เราเล่นนะครับ Sound Effect ถือว่าให้มาเยอะมากนี่ผมขอพูดแบบช้าๆเลย คือมันเป็นเหมือนส่วนเสริมให้เราสามารถปรับเสียงให้เราได้เสียงที่ถูกใจได้ง่าย อารมณ์เหมือนคล้ายๆเป็น preset mini ดี เอส พี อ่ะนะ ก็คือมี bass boost ไหม Supreme ก็คือเหมือนเพิ่มความถี่หลายๆย่าน อันนี้ bass boost คือเน้นเบสเป็นหลักนะครับ มี loudness ก็คือยกความดังให้มันดังมากขึ้น มี Sound Realizer เนี่ยก็คือเป็นแบบความสมดุลของเสียงนะครับ มีอันนี้บางคนอยากได้ Drive Equalizer คือปรับความดังเบาของเสียงที่เกิดขึ้นจากการขับขี่นะครับ แล้วก็จะมีตัว Stage อี คิว อยากให้ Stage สูงกลางต่ำเตี้ยก็เลือกได้นะครับ มี Space ก็คือปรับให้เหมาะกับรถไซส์ขนาดของที่เรามีนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อยากใช้ อี คิว เมื่อกี้เป็น Party ก็มาเปิดปิดได้ คือผมว่าเขาให้มาค่อนข้างแบบเยอะมากคืออันนี้ไม่ว่าจะเป็น system เล็ก High Power หรือมี amp สี่ Channel หน้าหลังมี Subwoofer อันนี้สามารถจบครบตัวแบบไม่ต้องมี ดี เอส พี Amp เลยครับ ผมว่าหลายคนรู้สึกว่าจอตัวนี้มันสว่างชัดใสและมันใหญ่บางคนก็คงกังวลแล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะถ้ากลางคืนมันจะสบายตาไหมคือมัน dim แสงได้ดีนะ แต่ถ้าเกิดเราแบบอยากจะจบปัญหาไม่ต้องสว่างเลยแต่เสียงยังคงทำงานเนี่ย จอแบรนด์ส่วนใหญ่จะมีฟังก์ชันนี้ Display Off ดำปิดปีเลย ไม่แสบตาแต่เสียงทำงานปกติ อยากใช้งานก็แตะกลับมาแบบนี้ ผมว่าอันเนี้ยหลายๆคนถ้าอยากได้จอที่มีขนาดใหญ่นะครับ ฟังก์ชันแบบครบที่สุดแน่นๆ ฟังก์ชันเนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากๆทีเดียวครับ นี่คือความสามารถของจอตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดของ Kenwood ครับ DMX เก้าเจ็ดสองสี่ XS ครับ เรียกว่าหน้าตาโดยรวมอาจจะรู้สึกเหมือน เก้าเจ็ดสองศูนย์ ตัวเดิม แต่หลายๆสิ่งหลายอย่างมันอัปเกรดขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถใช้งานบนรถได้เต็มฟังก์ชัน และแตกต่างจากการแค่ใส่จอทั่วๆไป ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในทุกการใช้งานทั้งเรื่องของ Connectivity อุปกรณ์อย่าง Apple CarPlay Android Auto เอช ดี เอ็ม ไอ จอภาพชัด อยากได้กล้องชัดๆ ทำงานกับรถที่เป็นแบบมี Pitch and Roll ยกขึ้นยกลง หรือจอตัวนี้อยากจะยกขึ้นแยกออก มันสามารถ adjust ทำให้รถคันเดิมของคุณเนี่ยมันดูทันสมัย คือบางคนเนี่ยใส่เจ็ดนิ้วยุคนี้ไม่ไหวแล้วนะ มันเล็กมากๆ แต่พอใส่ สิบ นิ้วมันโหมันดูอลังการ แต่ว่าคันนี้ต้องยอมรับเลยว่า มันต้องเลือกรถพอสมควรนะครับ ว่าจะใส่เข้ากันไหม แต่ว่าด้วยที่ Humming ของเราเนี่ยเรามีประสบการณ์ในการใส่จอขนาดใหญ่แบบ floating แบบนี้ในรถหลากหลายรุ่น เราสามารถบอกเลยครับว่ารถของคุณถ้าใส่กับ Kenwood ตัวนี้จะใส่ยังไงให้สวย เราก็จะมีวิธีหลากหลาย เช่น การซื้อกรอบหน้ากากบางส่วนมาผสม หรือถ้าเกิดจะให้เป็นงานแบบคราฟมากแบบปั้นเข้ารูป เราก็สามารถทำได้ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้รถในสไตล์คันเดิมของคุณเนี่ยแต่แตกต่างแบบสิ้นเชิงนะครับแบบเทคโนโลยียุคใหม่แบบนี้ให้มาหาที่ Humming ครับ เราไม่ได้มีแค่ตัวท็อปนะจริงๆแล้วของ Kenwood เรามีครบทุกรุ่นนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นจอแบรนด์จีนเรามีแบรนด์ครบทั้ง Alpine Pioneer แล้วก็มีหรือแค่ทั้งจอ Android แล้วก็มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วน่ะเราเนี่ยมีครบทุกฟังก์ชัน ครบทุกตลาดเพื่อรองรับลูกค้าเพียงแต่ว่าเราก็จะแนะนำแบบตรงไปตรงมาครับว่าตัวนั้นตัวนี้มันมีข้อดีอย่างไรข้อด้อยอย่างไร จุดตัดสินใจอยู่ที่ลูกค้าครับว่าโจทย์แต่ละคนไม่ตรงไม่เหมือนกัน คุณเป็นผู้เลือกแต่ผมเป็นแค่คนให้ข้อมูลครับ ถ้าอยากได้ของครบๆแบบนี้เน้นคุณภาพดีๆที่เราคัดมาให้ให้มาเราที่ Humming Car Studio ครับ ร้านอยู่ที่ถนนชนินครับ ใกล้ๆห้างสยามสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe สวัสดีครับ